ทุกคน จะต้องซื้อสินค้า บริโภคอุปโภค เป็นปกติของวิถีของมนุษย์ทุกคน ผมจะให้ใช้วิธีการนำภาษีมูลค่าเพิ่ม ที่ประชาชนคนนั้นๆซื้อสินค้าจาก ร้านค้า ให้มีการออกใบเสร็จรับเงินและกำกับภาษีมาพร้อมด้วย จะได้ทราบว่าบุคคลนั้น ได้ซื้อ สินค้าและเสียภาษีมูลค่าเพิ่มเท่าไหร่ อีกทั้งให้ นำยื่นต่อสรรพากร ทุกๆเดือน เขาก็จะรู้ได้ว่า ในหนึ่งเดือนเขาใช้จ่ายเพื่อซื้อสินค้าไปเท่าไหร่ ตรงนี้สำคัญจะทำให้ ร้านค้าที่มีระบบภาษีถูกต้อง ก็เข้าสู่ในระบบ ไปด้วย ประชาชนได้อะไร เมื่อภาษีถูกนำส่งไป ในแต่ละเดือนจะทราบว่า เขานั้นเสียภาษีมูลค่าเพิ่มเท่าไหร่ เราจะให้รัฐ แบ่ง เงินภาษีที่ประชาชนเสียไปนั้น มาเป็น เบี้ยส่ง บำนาญ แห่งชาติ อย่างนี้นะครับ คือ ถ้าเบี้ยส่งบำนาญแห่งชาติ ที่จะได้เงิน เดือนละ สามพัน ทุกเดือนทุกเดือน เขาจะต้องส่ง เดือนละเท่าไหร่สมมุติผมสมมุติขึ้นมาว่า เมื่อคุณอายุได้ สามสิบปี คุณสมัครเข้าไปเป็น บำนาญแห่งชาติ คุณอาจจะต้องส่งเดือนละ ห้าร้อยบาท อย่างนี้ แต่ในเมื่อคุณ ซื้อ สินค้าแล้ว มีภาษีที่จะส่ง ให้รัฐบาลคือมูลค่าเพิ่มเนี่ย ประมาณ พันหนึ่ง เราจะให้รัฐบาลนั้นแบ่ง ภาษีหนึ่งพันนั้นออกมา